สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูนิวอีกแล้วนะคะ เรากลับมาพบกันในหน่วยเสียงรอบตัวค่ะ วันนี้นะคะครูนิวมีกิจกรรมเกมการศึกษามาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆ อยากเล่นเกมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ อยากเล่นเกมแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พี่วีจะพาน้องๆมาเล่นเกม เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้คือเสียงของอะไรเอ่ยนะครับ มาทดสอบความรู้ของน้องๆว่ารู้จักเสียงเหล่านี้หรือเปล่านะครับ ผมพร้อมแล้วลุย ข้อที่หนึ่งนะครับ เสียงที่จะได้ยินต่อไปนี้คือเสียงของอะไรเอ่ยหมดเวลานะครับ ผมให้เวลาคิดห้าวินาที เฉลยนะครับผม เฉลยก็คือเสียงของคนวิ่ง คำตอบก็คือข้อกอไก่ ข้อที่สองหมดเวลานะครับ เฉลยก็คือข้อคอควายนะครับผม เสียงของน้ำตก ข้อที่สามเฉลยนะครับ คำตอบก็คือข้อขอไข่เป็นเสียงของฟ้าร้อง ข้อที่สี่หมดเวลานะครับผม เฉลยก็คือข้อคอควายนะครับ เป็นเสียงของคนปรบมือ ข้อที่ห้าเฉลยนะครับ คำตอบก็คือข้อขอไข่เป็นเสียงของคลื่นทะเล ข้อที่หกหมดเวลานะครับ คำตอบก็คือข้อคอควาย เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้นี้คือเสียงของนกหวีด ข้อที่เจ็ด และคำตอบก็คือข้อกอไก่นะครับผมเป็นเสียงของคนหัวเราะ ข้อที่แปด หมดเวลานะครับเฉลยก็คือข้อกอไก่เสียงของรถมอเตอร์ไซค์ ข้อที่เก้า หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่นะครับผมเสียงของเฮลิคอปเตอร์ ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สิบ หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือข้อกอไก่เสียงของวิทยุ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเกมของคุณนิววันนี้ เด็กๆทายถูกกันกี่ข้อคะ อย่าลืมนะคะถ่ายภาพขณะเด็กๆเล่นเกม หรือกำลังดูเกมในคลิปวิดีโอของคุณครู ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเราด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูนิวได้ใหม่ในหน่วยต่อไป วันนี้บ๊ายบายค่ะ